เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างซื่อสัตย์สุจริตแล้ววันหนึ่งเป้าหมายของเราอนาคตของเราที่เราวางแผนไว้มันจะเป็นไปตามความพอใจหรือเป็นไปตามความปรารถนาเราจำไว้เหตุของความสมความปรารถนาห้าอย่าง เรานึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดอยากได้สิ่งใดสร้างเหตุห้าอย่างนี้ให้ได้ ห้าอย่างนี้เมื่อเราไปทำเราจะได้ตามความพอใจจะได้ตามความปรารถนาของตัวเองจำไว้ให้แม่นไม่ต้องไปนั่งสวดไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องไม่ต้องไปตั้งน้ำแดงให้กุดานพองนางกวักมันช่วยเราไม่ได้หรอกมันกวักอะไรอ่ะ สุดท้ายแล้วมันก็กวักไม่ได้มันยังกวักเรียกน้ำแดงมากินเองยังไม่ได้เลยเราจะต้องเอาน้ำแดงไปตั้งถวายเลยเพราะฉะนั้นวิธีการห้าอย่างเหตุสมความปรารถนาไปลงมือกระทำด้วยตัวเองวิธีการหนึ่ง เราต้องมีความศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว ใครมีศรัทธาโดยส่วนเดียวในพระพุทธเจ้าได้ เนี่ยเหตุสมความปรารถนาตัวแรกละเมื่อเราศรัทธาเราจะเข้าไปใกล้ๆไปเงี่ยโสตลงฟังไปตั้งใจในการฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนำธรรมะนั้นมาปฏิบัติตามนี่แหละเป็นเหตุหนึ่งในการทำให้ตัวเองสมความปรารถนาได้ สอง ศีล ศีลห้าข้อละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุราใครทำห้าอย่างนี้ได้คือศีลห้าบุคคลนั้นจะสมความปรารถนาสีเลนะสุขติงยันติศีลนั้นเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทาศีลนั้นนำไปซึ่งโภคทรัพย์อันใหญ่สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนั้นเป็นเบื้องต้นของการนำไปสู่มรรคผลนิพพาน ดังนั้นหน้าที่เราคือรักษาศีลห้าข้อให้ได้แล้วจะสามารถไปสู่โภคทรัพย์อันใหญ่ตามที่เรามุ่งมั่นปรารถนาได้ตัวที่สาม สุตตะคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักคำสอน เรามีหลักคำสอนไหมสุตตมยปัญญาคือศึกษาภาคเพียรในการได้ยินได้ฟังหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าขวนขวายในการศึกษาอ่านหลักธรรมคำสอนจากพระไตรปิฎกจากหนังสือตำรับตำราจากไลฟ์สดที่อาจารย์กดด่าทุกวันก็ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาที่สอนธรรมะเราเป็นประจำก็ได้นั่นแหละเรียกว่าการ สะสมสุตตมยปัญญาหรือหลักคำสอนพระเจ้าท่องให้คล่องปากจดจำให้ได้ขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องหน้าที่เราคือทำตัวนี้เต็มที่คือศึกษาภาคเพียรในการจดจำคำสอนพระเจ้าทำไมต้องจดจำหลักคำสอนเพราะเราจะได้นำหลักคำสอนไปทำอะไร ปฏิบัติตามถ้าเราไม่มีคำสอนจะเอาอะไรไปปฏิบัติตามได้ไหมไม่ได้ดังนั้นจึงต้องจดจำเพื่อนำไปอะไรนำไปใช้ ตัวที่สี่ สมาธิ ทุกวันนี้เราได้มีการฝึกฝนอะไรบ้างวะศรัทธาศีลสุตตะจาคะจาคะโทษที จาคะ เรามีการจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาไหม ปกติเราให้ทานเป็นประจำใช่ไหมให้สละให้อะไรก็ได้ให้หมด แล้วเราชอบให้อะไรกัน มันมันไม่ได้ให้จากใจโดยแท้จริงเราให้อะไร ให้ในของที่เราไม่ใช้แล้ว เราชอบให้อย่างนี้ให้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอออันนี้มันสละได้ไม่จำเป็นก็ได้เราให้ได้เราก็ให้ในสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาแต่เราไม่เคยให้ในสิ่งที่เราหวงแหนน่ะ เราลองสละดูไหม ใครมีสามีบ้างแล้วยกมือขึ้นลองสมาสละสามีให้ตัวเองตัวเองไปบวชหน่อยไหม สละไหมไม่สละเห็นไหมมันไม่ยอมสละในสิ่งที่ตัวเองหวงใช่ไหมมันจะสละในสิ่งที่ตัวเองอะไรไม่จำเป็นต้องใช้สละเสื้อผ้ามือสองสละของสละได้เลยใช่ไหม อ๋อแต่สามีไม่ไปโอ้สวยมากอะนะมันหลงมันรักเรางั้นสละสามีให้มันอยู่ทางโลกแล้วสละเราเข้าไปบวชชีแทนเอาไหมเห็นไหมมันก็ไม่สละตัวเองอยู่ดีถูกต้องป่ะเรามักจะนิยมสละอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันให้ได้ง่ายแต่อะไรที่ให้ได้ยากเราไม่ค่อยสละ ใครมีทองคำสักห้าบาทนะลองสละดูให้วัดดูได้เอานะกล้าสละนะเริ่มไม่กล้าสละแล้วลองสละความมีความเป็นในตัวเองดูสิลองสละสามีภรรยาดูสิลองสละสละลูกตัวเองดูสิลองสละอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่ามันให้ได้ยากอ่ะเราจะเริ่มให้ได้ยากแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากให้อะไรก็ตามที่ให้ได้ยากนั่นแหละเรียกว่าการจาคะ อะไรที่มันให้ตามปกติแล้วเราไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเนี่ยเรียกว่าการให้ทาน ทานมันคือการให้อ่ะมันให้อะไรก็ได้ให้ไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยอย่างใครซื้อของอะไรมาฝากอาจารย์อย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าการให้ แต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันให้แล้วเราไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเราให้เปล่าไม่หวังอยากได้อะไรเลยอันนี้ก็เรียกว่าหนึ่งในจาคะแต่เป็นจาคะอ่อนๆเป็นจาคะอ่อนแต่ถ้าจาคะแบบหนักแน่นเนี่ยมันต้องสามารถสละตัวเองได้เลยเช่น เราจะตื่นนอนตอนเช้าเราเป็นคนที่เกียจตื่นนอนตอนเช้ามากเลยแต่วันนี้ มันอยากใส่บาตรอ่ะมันอยากใส่บาตรแต่ขี้เกียจตื่นไม่อยากตื่นแต่ก็อยากใส่บาตรมันอยากสองจิตสองใจใช่ไหม ดูในวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะกัดฟันยอมตื่นเช้าสักวันหนึ่งเพื่อเราจะมีโอกาสในการจาคะเวลาของการนอนให้กับตัวเองสักวันหนึ่งเพื่อจะทำประโยชน์ในการใส่บาตรในวันนี้ก็เลยตัดสินใจตื่นเช้าแม้จะงัวเงียเหนื่อยยากลำบากกว่าจะจิกกระชากตัวเองขึ้นมาจากที่นอนได้แต่ก็ยอมตัดเวลาแห่งการนอนของตัวเองเมื่อคืนนอนดึกมากอดตาหลับขับตอนนอนแต่เช้าขึ้นมาอยากตื่นไปทำประโยชน์ให้เพื่อสังคมอยากตื่นไปทำประโยชน์เพื่อศาสนา ก็เลยตัดสินใจตื่นขึ้นมายอมสละเวลานอนของตัวเองเนี่ยเรียกว่าจาคะแล้ว จาคะอะไรเวลา ดังนั้นการจาคะเนี่ยมันไม่ได้ใช่เรื่องของเงินทองเพียงอย่างเดียวแต่การจาคะมันเป็นเรื่องของเวลาด้วยบางคนจากไม่มีเงินมีทองแต่จาคะอะไรจาคะแรงกายของตัวเองในการไปล้างจานให้กับวัด เขามีเงินมีทองไปตั้งบูธอะไรกันให้ทานกันตั้งโรงทานกันแต่เราไม่มีเงินเราทำอะไรงั้นไปช่วยวัดล้างจานละกันไปช่วยวัดจัดโต๊ะอี้เก้าอี้โต๊ะโต๊ะต่างแล้วกันไปช่วยวัดในการกวาดบ้านเอ่อกวาดกวาดลานวัดละกันไปช่วยวัดในการจัดแจงจัดการเดินเก็บขยะกันละกันนี่ก็เรียกว่าการจาคะโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาสละเวลาวันหยุดของตัวเองอ่ะในการไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาในการไปทำประโยชน์เพื่อสังคมมีเวลาในการนอนอยู่บ้านก็ได้นะแต่ไม่นอนเนี่ยเรียกว่าการจาคะเวลาของที่ทำได้ยากอ่ะอยากจะนอนต่อแต่มันนอนต่อไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการจะสละเวลานี้เพื่อทำประโยชน์ต่อไปเนี่ยเรียกว่าการจาคะ อย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมานะให้โดยการปราศจากใจอันเป็นมลทินอย่ามีมลทินอยากหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนไม่ต้องไปอธิษฐานด้วยนะ บางคนเนี่ยใส่บาตรนะอธิษฐานตั้งแต่ต้นยันจบเลยข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านั้นเถิดพระมึงเดินกลับวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังอธิษฐานไม่จบเลยด้วยซ้ำบางคนเทินหัวแล้วเทินหัวอีกปรากฏพระไม่ได้ฉันข้าวเดินกลับวัดก่อนมัวแต่ตั้งอธิษฐานอ้อนวอนร้องขออยู่ ไม่ต้องไปอธิษฐานถ้าอธิษฐานแปลว่าหวังผลไหมหวังผล การหวังผลยังเป็นแค่ทานไม่ใช่การจาคะมีแต่ผลใหญ่แต่ขาดอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นต่อไปนี้เวลาจะให้อะไรไม่ต้องไปอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอให้ทำอะไรตั้งเจตนาขึ้นมาในใจละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ ดังนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องไปอธิษฐานให้ทำอะไรตั้งเจตนาขึ้นมาว่าฉันต้องการใส่บาตรฉันต้องการทำบุญฉันต้องการให้สิ่งนี้สิ่งนั้นกับคนมากมายเจตนาตัวเดียวคืออะไรเพื่อละความขี้เหนียวในใจ เวลาเราให้อ่ะ บางทีมันเกิดความหวงใช่ไหม เวลาเราไปเจอขอทานความหวงกั้นเกิดเอ๊ะมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เราไปให้มันแล้วจะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้เขามาแบมือขอเงินชาวบ้านหรือเปล่าเนี่ยมันเกิดความหวงแล้ววิธีการคืออะไรไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะเอาไปทำอะไรถ้าเราเห็นว่าเขาลำบากสละจาคะละความขี้เหนียวไปเลยให้ไปเลยไม่ต้องไปคิดเยอะว่าเขาจะเอาเงินเราไปทำอะไรเขาจะเอาเงินเราไปใช้จริงไหมเขาจะเอาเราเงินเราไปทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์หรือเปล่าถ้าเรามีเจตจำนงหรือเจตนาจะสละให้สละให้ไปเลยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาตัวเนี้ยมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นอย่าไปคาดหวังอย่าไปร้องขอรอผลอย่าไปอ้อนวอนอย่าไปอธิษฐานอย่าไปเชื่ออะไรที่เป็นความเห็นผิดการอธิษฐานในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่การไปนั่งขอ แต่การอธิษฐานที่พระองค์ทรงอธิษฐานเนี่ยพระองค์ทรงบอกว่าอะไรพระองค์เนี่ยแม้แต่เนื้อเอ็นกระดูกเนี่ยจะแห้งเลือดในกระดูกเอ็นเนื้อกระดูกเนี่ยจะแห้งเหือดแห้งไปก็ตามถ้าพระองค์ไม่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ไม่ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะพระองค์จะไม่ลุกออกจากอาสนะบัลลังก์ที่พระองค์เนี่ยทรงขวนขวายในการบำเพ็ญ บำเพ็ญบารมีในขณะนี้เพื่อบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ลุกออกจากอาสนะนี้นี่เรียกว่าการตั้งอธิษฐานขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ทรงนั่งอยู่บนอาสนะบัลลังก์นั้นค้นพบจนเจออริยสัจสี่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ จนตัวเองเนี่ยสามารถเข้าใจหลักอริยสัจสี่ บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าได้ในขณะนั้นเนี่ยสำเร็จคำอธิษฐานเรียบร้อยแล้วดังนั้นเมื่อตั้งเจตนาอธิษฐานคือตั้งเจตนาขึ้นมาหนึ่งอย่างแล้วทำตามการอธิษฐานให้ได้จนสำเร็จสมความปรารถนานั่นแหละเรียกว่าผลของการอธิษฐานเรียบร้อยแล้วดังนั้นหมายความว่าอะไรเมื่ออธิษฐานแล้วต้องลงมือกระทำเมื่อลงมือกระทำจึงได้ผลจากการอธิษฐานนั้น ไม่ใช่ว่าไปนั่งร้องขอรอผลเราต้องลงมือกระทำเองแม้แต่พระพุทธเจ้ายังลงมือกระทำในสิ่งเหล่านั้นเองด้วยตัวพระองค์เองจนพระองค์บรรลุธรรมจึงสำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธะได้ นี่คือการจาคะละความขี้เหนียวเพียงตัวเดียว เราต้องสละความตระหนี่ความตระหนี่อันเป็นมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามีผลมากมีอานิสงส์มาก ตัวสุดท้ายคือปัญญา เราต้องพิจารณารู้เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดไม่เคยมีมาปัจจุบันนี้มันมีมาสิ่งใดเคยมีมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัย วันนั้นมันมีงานขึ้นมาที่อาจารย์มานั่งบรรยายธรรมมานั่งแสดงธรรม แล้วถึงที่สุดแล้วงานนี้จะจบจะเลิกลาไหมก็เลิกลาที่นี่อาจารย์ไม่เคยมาแต่วันนี้ก็มาถึงแล้วเนี่ยสิ่งใดไม่เคยมีมาก็มีมาวันนี้อาจารย์ก็ได้มาถึงตรงนี้แล้ว อาจารย์ไม่เคยมาแต่ปัจจุบันมาถึงแล้วสิ่งใดมีมาแล้วเดี๋ยวก็ดับไปวันนี้อาจารย์มาแล้วมีแล้วในปัจจุบันขณะนี้แล้วเดี๋ยววันนี้จะดับไปไหมเดี๋ยวก็ดับไปเดี๋ยวงานเลิกไปอาจารย์ก็ไปที่อื่นต่อไปบรรยายที่อื่นต่อที่นี่ก็จบไปเรียบร้อยนี่แหละธรรมะพุทธเจ้าสิ่งใดไม่เคยมีมาก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับเสื่อมสลายแตกทำลายไปทุกวันนี้มีความเป็นเราใช่ไหมวันหน้าจะมีเราอยู่ไหมผ่านไปร้อยปีข้างหน้าจะมีเราไหมก็ไม่มีเพราะอะไรเดี๋ยวเราก็ตายจากโลกนี้ไปให้เรายอมรับไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเดินสู่ความตายเดินสู่การพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก ไม่มีอะไรในโลกนี้สามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ชั่วอนันตกาลไม่มียกเว้นแต่หลักสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้าคือหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดอันนี้จะอยู่ไปชั่วนิรันดร์กาลเพราะสัจจะความจริงหรือธรรมะของพระองค์เป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลามันจะไม่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเพราะการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักจะผ่านไปอีกร้อยปีจะผ่านไปอีกพันปีมันก็จะยังเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นให้เราพิจารณาแบบนี้ว่าไม่มีอะไรเลยเป็นตัวตนจริงของเราเนี่ยเรียกว่าตัวปัญญา ดังนั้นหน้าที่เราคือพิจารณาแบบนี้ไปตามหลักเกณฑ์หลักการตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงเพราะฉะนั้นเหตุสมความปรารถนาห้าอย่างศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญาห้าอย่างทำให้ได้บุคคลใดก็ตามทำได้ห้าประการนี้บุคคลนั้นนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดปรารถนาถึงสิ่งใดย่อมสำเร็จตามความปรารถนาด้วยสิ่งนั้นตามการกระทำทางกายอันสุจริตวาจาอันสุจริตใจอันสุจริตของตัวเองให้เข้าใจตามนี้เนาะ อ่ะคำถามมา